สวัสดีครับวันนี้ผมโนอาจะมารีวิวที่กันยุงนะครับที่กันยุง เป็นกลิ่นตะไคร้หอมแต่ที่เป็นกลิ่นตะไคร้หอมก็คืออันนี้คือ เหมือนเป็นที่สเปรย์แต่มันไม่ใช่นะเป็นแบบขวดน้ำยาไล่ยุงนะคะเป็นกลิ่นตะไคร้หอม แล้วก็อันนี้ที่กันยุงนะตอนแรกมันจะมีอันนี้ให้ใช่ไหม แล้วอันนี้คือปลั๊กนะครับปลั๊กไว้เสียบกับไฟแล้วอันนี้พอเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไม่ใช่ดิหัววงกลมนะแล้วทีนี้มันก็จะเป็นวงกลมเราก็เอาอันนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนให้สนิทนะครับหมุนให้สนิท อ่ะถ้าถ้าไม่สนิทเดี๋ยวมันหล่นออกมาได้นะครับ นี่ปลั๊กพอเสียบต้องเสียบไป แต่เสียบมันไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เราต้องต้องกดตรงนี้ อ๋อเปิดแล้ว โอเค แล้วทีนี้ก็จะมีควัน ออกมานะครับแบบเราจะไม่เห็น ควันแต่จะมีกลิ่นควันออกมานะนี่ และขวดอันเนี้ยจะใช้ได้สามสิบ ชั่วโมงไม่ใช่สามร้อยชั่วโมงนะครับสามร้อยชั่วโมงต่อขวดหนึ่งแล้วก็ น้ำยาเนี้ยถ้าถ้าหมดเราจะมาซื้อใหม่ได้นะคะเป็นยี่โปนะยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าเป็นเซตก็หกสิบเก้าบาทนะครับ แต่ถ้าจะใช้ต้องใจ
หรือถ้าสน
หรือถ้าสนใจ ก็สามารถมา ติดต่อทางมาช็อปดีข้างๆคลินิกรุจิรัตน์ได้นะครับอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ข้างๆวัดมหาธาตุนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ